เบลล่าราณีขับรถ PORSCHE มาด้วยตัวเองสะดุดตาของที่อยู่ในรถแม่นาย เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครมาแรงไปกว่านางเอกสาว เบลล่าราณีแคมเปญนางเอกสุดฮอตจากละครพรหมลิขิต ภาคต่อบุพเพสันนิวาสที่กลับมาดึงกระแสละครให้ฮอตเปรี้ยงปร้างอีกครั้ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้เบลล่าราณีขึ้นแท่นเป็นลูกรักของช่องสามไปแล้ว และเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาเบลล่าราณีได้เดินทางไปร่วมงานแจกปฏิทินปีใหม่ของทางช่องสาม โดนได้ขับรถหรูไปด้วยตัวเอง หลายคนสะดุดตารถหรูเบลล่าราณีที่เพิ่งเคยเห็นซึ่งรถหรูของเบลล่าราณีคือรุ่น PORSCHE สิบแปด ซี เอ วาย เอ็ม เอ เอ็น ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ด ล้านบาท แต่อีกหนึ่งที่สะดุดตาไม่แพ้กับรถหรู ก็เป็นพวงมาลัยดาวเรืองสีเหลืองที่แขวนอยู่ตรงกระจกมองหลังนั่นเอง ขอบคุณเบสามขีดล่าง เอ็น และมาเบลูนิเวิร์ส